เออสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็วันนี้กับผมนะอยู่ผมเองนะครับเอนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาเฉลย Easter egg ในแบบ APROSea นะครับเพราะงั้นเราก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อันดับแรกทุกคนคือผมก็ใบ้มาเยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามีใครหาเจอยังถ้าใครหาเจอแล้วก็โชคดีด้วยนะฮะ ก็โอเคมา ก็ Easter egg นะครับอยู่ตรงเกาะนี้เลยนะท่านผู้ชมมาตรงเกาะอ่า <clears throat> เกาะลิงนะท่านผู้ชมครับให้มาเกาะลิงนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมมาอยู่ตรงนี้นะครับพอท่านผู้ชมมาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็คือท่านผู้ชมต้องอ่ามองล่างนะลงล่างปุ๊บนะครับ ตรงนี้อ่ะเห็นตรงนี้ไหมฮะตรงนี้จุดนี้นะครับ อันนี้คือ Easter egg ครับท่านผู้ชมกดไปเลยพอท่านผู้ชมกดปุ๊บอ่ะ ท่านผู้ชมกดนะครับ ตอนนั้นพอท่านผู้ชมกดปุ๊บท่านผู้ชมมันจะได้โกโจ glasses มานะครับเป็นแว่นตาทำโกโจ วี หนึ่ง นะครับแล้วก็จะได้ gem มาอยู่ ห้าแสนนะครับซึ่ง Easter egg นี้กดได้รอบเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาบอก Easter egg นะครับ ซึ่งเวลากดก็ให้เวลากดประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าครบ สอง ชั่วโมงเมื่อไหร่หลังจากคลิปนี้ไปก็คือ ผมก็จะเอา Easter egg ออกแล้วนะครับ เพราะงั้นแล้ว สู้ๆนะครับทุกคนสู้ๆสู้ๆก็ไปแล้วครับผมท่านผู้ชมฮะอัปเดตต่อไปก็กล่าวว่าจะอัปเดตสุคุนะมาเพิ่มนะครับ ถ้าใครจะรอก็รอไว้นะครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยวไปแล้วผมโชคดีครับไปละ